บรรยากาศยามแลงครับผม มาพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆหมอกแห้งครับพี่น้อง เห็น 6 โมงครับนี่ สภาพนี้นะ บรรยากาศยามแลงครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายครับผม สวัสดีน้าๆทุกท่านทุกทีมงานครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม พอนี่แล้วหมูน้อยบินเดี่ยว Channel ครับ มื้อนี้ก็สิพามาใส่ตุ่มปลาไหลลองเบิ่งครับใส่ในป่าเขาว่ามันสิหมานบ่บุ มันสิคือบ่บุดอก ถ้าเบ็ดมันกินอยู่ไหม ก็เลยมาใส่เบิ่ง จักมันสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง ไปครับไปหาเลาะหม่องใส่มีสองหลังครับน้องใส่สองหลัง เพราะว่าเฮียเฮาบ่หลายเนาะ บ่เคยใส่จักเที่ยดอกพี่น้องครั้งแรกครั้งแรก ไปครับผม ไปครับผมมา ใส่น้ำปลาเขาอีกแล้วพี่น้อง นี่นะครับใส่นี่นะครับนี่ ลองมือซื้อดอกบ่เคยใส่จักเที่ยพี่น้องเอ้ย จักเขาใส่จังใดวิธีใดบุ มันสิอยู่ให้ผมบ่ล่ะ โอ้ยน้ำขึ้นหน่อยดิ เขาใส่จังใดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยน้ำมันหน่อยพี่น้อง เอาน้ำเลิกๆก่อน ไปพี่น้องหาหมองน้ำเลิกๆจังหน่อย หม่องใดเนาะเลิกกูหมู่ แถวนี้บ่ โอ้ยลมลมลมโอ้ ต้องกันเบิดพี่น้องน้ำ ตอนที่เขาบุล่ะ ใส่ไปโหลด อุ๊ยตาย หาแนวมาตีก่อนพี่น้อง นี่ละใส่ไว้นี่แหละครับผม เดี๋ยวไปหาดินก่อนครับผม มืดแล้วพี่น้องข้าวเดียว ตีไว้ก่อนพี่น้อง บ่เคยใส่จักเกียกันดินี่ อยู่บ่ล่ะ คือหนักจ้ะ ไส้เดือนมันเหลือเนาะครับ ก็เลยลองเบิ่งซื่อๆดอก จักสิเป็นตาได้บ่บุดอก ต้องมีหลัก มันจั่งสิอยู่ดีบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ไปใส่หม่องใหม่อีก นี่ครับผม ใส่นี่ละเฮา ใส่แถวนี้ละ หม่องใส่เบ็ดนี่ละพี่น้อง คือบ่บุดอก ใส่ลองเบิ่งซื่อๆ บ่เคยใส่จักเทื่อ บ่เคยใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลองเบิ่งซื่อๆ ให้หญ้าปก ย่านแต่มันล่มล่ะพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปครับผม กลับบ้านนะครับ รอลุ้นรอเบิ่งนำกันมื้อเช้าแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับผมนี่ คราวเดียวเนาะ หน้าหนาว เข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง มืดไวขนาด ไปครับผม รอลุ้นนำกันมื้อเช้าแล้วครับผม ว่าเฮาสิได้พอโตบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อ มาใส่ลองเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ว่าใส่เบ็ดมันกินอยู่แหม บัดนี้ไส้เดือนมันเหลือเนาะ ก็เลยมันเริ่มมีกลิ่นแล้วพี่น้อง ก็เลยเอาใส่ลองเบิ่ง ว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า ก็รอลุ้นรอเบิ่งนำกันมื้อเช้าแล้วครับผม ไปครับผม กลับบ้านครับ ตอนเช้าพ้อกันครับผม มาพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆ หมอกแฮงครับพี่น้อง เอ้ย เย็น 6 โมงครับนี่ สภาพนี้นะครับ 6 โมง 6 โมงเช้านะครับ ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิหมานบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งซื่อๆ ไปครับ มาครับผม ลองเบิ่ง บ่ได้มาปักเบ็ดไว้ทางนี้เนาะ บัดนี้เนาะ คือบ่เนาะ นี่พี่น้อง คือบ่บุครับ โอ้ย บ่แม่นดอกพี่น้อง บ่คือดอก บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะ ผู้ใดคือใส่เบ็ดใกล้กัน ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังใหม่ เอานี่ก่อน นี่ โอ้ย ใส่เบ็ดตั๋วกัน มาพี่น้อง หลังใหม่ จักสิคือบ่คือดอก นี่นะครับ ผมว่าบ่คือคือเก่าละ บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย บ่เคยใส่จักเทื่อ น่ะ มีซีดี ไปพี่น้องกลับบ้าน <coughs> บ่คือแล้วครับมื้อนี้ บ่หมาน กลับบ้านครับผม คลิปนี้ก็บ่ได้ดอกปลา แห้วครับ แห้ว ขอโทษขออภัยครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม คลิปนี้ก็ขอคำว่า กล่าวสวัสดีครับ ผู้ใดมายายเบ็ดอันใกล้ๆ กันบ่พี่น้องเบิ่งนี่ มักกะไลค์ถืกใจก็แชร์ให้เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม กลับบ้านครับผม บ่คือดอก บ่หมาน ไปครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้